ลดกักตัวเหลือ สิบ วัน เล่นกักตัวต่ออีก หก เดือน วิดีโอนี้ออฟขอมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ออฟได้ ออกข่าวอันนี้ไปแล้ว ว่าทางที่เราจะไม่เรียกเขาว่าข้าวผัดแล้วเรียกว่าศบค แต่ว่าคิดไปที่มาอยากจะตั้งชื่อใหม่ให้แทนซะแล้วล่ะ <laughs> คือในวิดีโอนี้ออฟไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรมากนัก เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะก็อยากจะพยายามอธิบายเพื่อนๆให้ให้มากที่สุด นะครับ ฉะนั้นรายละเอียดต่างๆก็ขอให้ไปดูในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ส่วนที่ออฟกำลังจะพูดนี้ก็คือเชิงว่าอยากจะพูดความรู้สึก แล้วก็ตอบคำถามของบางคน ที่ แน่นอนว่าการประกาศที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ในหลายๆเรื่องทำให้ก็ยังมีคนที่มีคำถามอีกอยู่ดี แล้วคำตอบของออฟก็คงจะเป็นการคาดเดาซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ายังไงก็ต้องรอสถานทูตของไทยในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นคนที่มาออกข่าวอีกทีนึงว่าตกลงจะเอายังไง ก็เอาแค่สรุปนิดหน่อยก็คือว่า ตอนนี้จะยังได้ลดเหลือแค่สิบวันอยู่สำหรับทุกคนไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือหรือไม่ฉีดวัคซีนก็ตาม แล้วก็น่าจะไม่ต้องทำ Fit to Fly น่าจะเฉยๆนะ น่าจะก็ต้องอย่างที่บอกต้องรอสถานทูตไทยประกาศอยู่ดี แต่ทีเนี้ย มันเหมือนกับเขาคือมองเผินๆมันก็ อ่าก็ลดให้แล้วไงแล้วจะเอาอะไรอีกอย่างเงี้ยแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่คนที่จะโอเคมากขึ้นนิดนึงคือคนที่เตรียมใจจะกลับอยู่แล้ว หรืออย่างพวกเรา GoNoGuide เนี่ยกลุ่มที่ไม่ได้มีทางเลือกอะไรหมายถึงว่าถ้าเราออกไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ถึงเวลาที่เรายังไงก็จะต้องกลับเพราะมันหมดเวลาแล้วเนี่ยเออโอเคเราก็จะได้จ่ายถูกลงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าคนอื่นๆที่ ดูแล้วยังไงก็ไม่คุ้มเขาก็ยังไม่มาอยู่ดีนะเพราะว่าหลายๆคนที่อ่ะไม่ว่าจะขาเข้าขาออกนะอยู่ไทยแล้วจะออกไปหรือจะอยู่นอกไทยแล้วจะกลับมาอย่างเงี้ย บางทีแบบมันก็ลางานนานไม่ได้อยู่ดียังไงต่อให้กักเหลือสิบวันหรือแม้แต่ทั้งเหลือเจ็ดวัน ก็ยังดูไม่คุ้มอยู่ดี และอีกอย่างหนึ่งถึงแม้จะเหลือเจ็ดวันคือถ้ามันเป็นปีก่อนนะ เราก็คงจะเฮใช่ไหมถ้ามันเป็นปีก่อนนะ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ย ซึ่งมันคนละแบบกับปีก่อนคือตอนนี้คือทั่วโลกเขาเร่งฉีดวัคซีน ใช่ไหมแล้วก็สถานการณ์ประเทศเราก็ติดเชื้อต่ำแล้วถ้าเราเร่งฉีดวัคซีนแล้วก็รีบเปิดแบบไม่กักตัวเราจะโกยรายได้กันแบบถล่มทลายมากๆโอกาสที่พลาดมาหลายรอบตอนนี้จะได้เอาคืนแต่ว่า ตามหัวข้อที่ตั้งคือเล่นกักตัวอีกหกเดือนก็คือเหมือนกับว่าจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นยังไงก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนอะไรสักอย่างหรือว่าจงใจอ่าให้มันต่อไปอีกเพื่อที่จะยังไงสกัดใครอ่าแล้วก็ ไอ้ที่ลดลดให้เนี่ยคือเหมือนกับว่า มันถึงเวลาแล้วอาอาจจะต้องดีดดีดให้บ้างเท่านั้นเอง ไม่งั้นเดี๋ยวจะแข็งขืนกันมากเกินไปจะค่อยๆดีดเศษให้เหมือนกับตอนที่ ที่เว็บสองเสร็จแล้วต้องมีการช่วยเหลือใช่ไหมมันก็ต้องมีให้ให้บ้าง แต่จะไปหวังเหมือนประเทศอื่นๆที่เขาได้ชดเชยกันเยอะๆมันไม่ได้ คือก็น่าเสียดายว่าเอ่อประเทศของเราในช่วงเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเป็นด้านอื่นๆนะออฟคิดว่า สู้ใครเขาไม่ได้เลย เมื่อก่อนเราอาจจะเล่นเรื่องค่าแรงถูก ชูว่าให้ต่างชาติมาลงทุนแล้วเราค่าแรงถูก ต่างชาติก็จะได้ต้นทุนถูกจะได้อยากมาตั้งธุรกิจในประเทศนี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านก็ค่าแรงก็ถูกกว่าเอ่อถ้าจะให้เล่นเรื่องเทคโนโลยีเราก็สู้เขาไม่ได้หมายถึงว่าอ่าอย่างประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลายเขาก็คือนำด้วยเทคโนโลยีใช่ไหมเขาก็ขายสินค้ามูลค่าสูงได้เขาก็มีแรงงานมีฝีมือแต่ของเราก็ไม่ค่อยจะมี หมายถึงว่ามีคนที่มีฝีมือมีแต่ว่ามันน้อยไม่คุ้มค่าที่เขาจะมาลงทุนฉะนั้นไอ้ข่าวที่ เขาเคยบอกว่าเราจะไม่พึ่งพาการท่องเที่ยวเราจะไปเน้นอุตสาหกรรมไฮเทคหรืออะไรประมาณเนี้ยทำไปก็สู้เขาไม่ได้เพราะว่าบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยอย่างพวกของเกาหลีหรืออื่นๆเนี่ยที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเขาไปลงทุนประเทศเพื่อนบ้านกันไปไปแล้ว เราจะมานำเรื่องนั้นก็ไม่ได้อีกฉะนั้นจุดเด่นที่สุดของเราเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอาหารการเกษตรที่เราควรจะมาเน้นเรื่องนี้มากกว่าแต่ก็ไม่ค่อยได้เน้นใช่ไหมเกษตรกรก็นะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่ไปตลอดปีตลอดชาติส่วนการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้สักเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นว่ามัวแต่เตะถ่วงอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะรีบเห็นความสำคัญเพราะว่าอย่างที่เคยบอกอะว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยแท้ๆ ไม่ได้เสียอะไรเลย เราแค่เปิดเขาก็มาแล้วเนี่ยที่ยังงงอยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ทำไมต่างชาติอยากมากันนักเราไปทำอะไรกันขนาดนี้ก็ นะยังไงก็ทานกระแสไม่ไหวว่ายังไงก็อยากจะมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันโชคดีจนไม่รู้จะโชคดียังไงแล้วกลายเป็นว่าก็เนี่ยแหละคนจัดการเนี่ยแหละทำตัวเองเขาอยากจะมาแบบว่าเราจะทำขนาดนี้ก็ยังอยากจะมาก็ยังจะเล่นกักตัวต่อไปอีกหกเดือนคือต่อให้กักเหลือเจ็ดยังไงก็ยังไม่มา แล้วก็การกักตัวที่เหลือสิบวันเนี่ยถามว่าอ๋อโอเคก็คือก็ลดไปสี่วันใช่ไหมมันก็เหมือนกับจะประมาณสัก หนึ่งในสี่ น่าจะประมาณหนึ่งในสี่ของค่าใช้จ่ายถ้าเกิดใครจ่ายค่ากักตัวเองใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะที่เขาบอกเขาบอกไปแล้วว่าที่เขาเก็บค่ากักตัวเนี่ยโรงแรม เอ เอส คิว ทั้งหลายเนี่ย เขาก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ค่าโรงแรมแล้วก็ค่าอาหารเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่งถ้าเขาจะลดได้ก็ลดได้แต่เรื่องนั้นแต่ค่าหมอค่าเก็บขยะเรื่องฆ่าเชื้อค่ารถรับส่งมันก็เป็นฟิกคอสที่ลดได้ยากฉะนั้นเอาเข้าจริงก็อาจจะลดได้ไม่เท่าไหร่เท่านั้นเอง ต้องแบบลดไปสักครึ่งหนึ่งเหลือเจ็ดวันเนี่ยก็จะอาจจะพอเห็นค่าใช้จ่ายที่ลดได้เป็นเนื้อเป็นหนังบ้าง ฉะนั้นก็เลยตีความว่าคนที่รอจะกลับหรือคนที่รอจะมาไปไปมาก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีอาจจะมีคนยอมมามากขึ้นบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้ว ยังไม่คุ้มอยู่ดี คือ อย่างที่บอกถ้าเป็นสถานการณ์ปีก่อนก็คงเขาคงยอมแต่ว่าพอปีนี้ก็จะมีแต่คนถามว่าฉีดวัคซีนแล้วยังทำไมยังต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า แดนสนธยาคือ ไม่สามารถให้เหตุผลได้ ก็คือเหมือนก้มหน้าก้มตา วางแผนกันไปแล้วก็อ่ะใครจะเรียกร้องอ่ะสมาคมท่องเที่ยวทั้งหลายเรียกร้องกันเข้าไปให้เปิดเดือนมิถุนาโดยที่รับประเทศเสี่ยงต่ำไม่ต้องกักตัวเห็นผลไหม ไม่เห็นผล ยังคงบอกว่าจะไม่กักตัวตอนเดือนตุลาอยู่ดี อ่าที่เรียกร้องกันหนึ่งกรกฎาคมให้เปิดแบบไม่ต้องกักตัว เอ่อเขาจะได้วางแผนกัน ออกโปรรับลูกค้า ก็สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้เราได้เหลือสิบใช่ไหมครับแต่ว่าเจ็ดวันเนี่ยก็บอกว่าเมื่อมีความพร้อมซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ทีนี้พอคิดคิดดูแล้วเดาได้แล้วล่ะ น่าจะเป็นมิถุนาแล้วล่ะที่จะเหลือเจ็ดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราดูวันที่เขาขยายพรกฉุกเฉิน ครั้งที่แล้วอ่ะ ขยายถึงสามสิบเอ็ดมีนานะ แล้วนี่คือจะลดกักตัว เหลือสิบวันคือหนึ่งเมษาใช่ไหม แล้วทีนี้ไอ้ที่ว่าจะลดเหลือเจ็ดเนี่ย ก็คือเพราะว่าเขาต่อพรกฉุกเฉินไปอีกถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาไง ฉะนั้นคือสรุปว่าดูง่ายมากเลย ที่ผ่านมาไม่ทันสังเกตเลยเนาะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเนี่ยก็นู่นอ่ะจบพรกฉุกเฉินของรอบหน้าฉะนั้นถ้าใครรอเจ็ดวันนะก็ มิถุนา น่าจะเป็นไปได้อยู่เพราะครั้งที่แล้วก็ พรกฉุกเฉินสามสิบเอ็ดมีนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งเมษาแล้วเดี๋ยวนี้พรกฉุกเฉินถึงสามสิบเอ็ดพฤษภา แล้วก็คงจะเปลี่ยนแปลงตอนมิถุนาแต่ว่าก็มีคนถามนะว่าแล้วมีพรกฉุกเฉินเพราะอ้างว่าจะป้องกันโควิด แล้วมันช่วยอะไรได้ ก็ไม่เห็นได้ทำอะไรใช่ไหม ก็พรกฉุกเฉินนี่แหละที่ให้อำนาจของคนจัดการไงเขาสั่งให้กักตัวใครก็ได้สั่งให้ต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศสั่งให้มีแต่เที่ยวบินกึ่งพาณิชย์คือไม่ได้มีเที่ยวบินปกติอะไรอย่างเงี้ย ครับต่อไป เอ่อขอตอบคำถามแค่บางคนนะครับ ที่ที่เพื่อนๆในคลิปนี้เขามีถามกันมานะเอาเฉพาะคำถามนะ เอาคลิปนี้เชิงว่าก็มาแสดงความรู้สึกเฉยๆแหละคงไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก เริ่มเลยนะครับ ถ้ายกเลิกกักตัวฟรี ลดราคาโรงแรมให้ที <laughs> เออก็ราคาโรงแรมคงไม่ได้ลดให้หรอกปกติแล้วโรงแรมกักตัวเขาก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่แล้วนะต้องแบ่งให้โรงพยาบาลด้วยแต่ว่ายกเลิกกักตัวฟรีนี่เอาว่าเดานะเดานะเขาอาจจะคิดค่าใช้จ่าย แต่ว่าก็คือไม่ถึงขั้นฟรีแล้วอาจจะคิดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ได้เก็บแพงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เอ่อแล้วก็ เย่เย่จะถึงไทยสองเมษายนลุ้นตัวโก่งเลยค่ะหมายความว่าจะมาถึงไทยหลังจากที่เขาประกาศแล้วใช่ไหมเออเออช่วยถามโรงแรมให้ทีว่าโรงแรมเขาจะคืนให้ส่วนต่างให้สักแค่ไหน เขาคงคืนให้แหละมันประกาศหนึ่งเมษายนนี่ step ถัดไปก็คือต้องมารอดูว่าโรงแรมเขาจะลดราคาเมื่อไหร่ ขอบคุณค่ะตอนนี้สบายใจเรื่องเอกสารมากขึ้นเดี๋ยวนะครับเอกสารยังเหมือนเดิมนะ เหลือแต่ Fit to Fly นะซึ่งต้องรอประกาศสถานทูต โอเคจะดีขึ้นเรื่อง Fit to Fly แน่ๆถ้าไม่ต้องทำ แต่ที่เหลือยังเหมือนเดิมนะ ถ้าระยะสามยกเลิกได้หมายถึงว่าหนึ่งตุลานะที่ว่าไม่ต้องกักตัวเฉพาะบางพื้นที่ก็คาดว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ เฉพาะประเทศเสี่ยงต่ำ นะช้ามากทำตั้งแต่เดือนหน้าเลยก็ได้ประเทศเสี่ยงต่ำอ่ะ อันนี้จะไปอีกหกเดือนเลยอะนะ เอ่อทำไมไม่รีบฉีดล่ะรอถึงตุลาทำไมที่ช้าเพราะครับรู้รู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะอะไร ก็เอาโควิดเป็นข้ออ้างเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไงโควิดเป็นข้ออ้างของเขานะไม่ใช่อยากจะป้องกันอะไรจริงๆหรอก คนนี้ทายถูกนะเนี่ยกักตัวหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมโอ้ยตายตายสงสัยมิยอเออทายถูกได้ไงวะ ก็ที่บอกว่าน่าจะเหลือเจ็ดวันตอน มิถุนาเพราะว่าพรกฉุกเฉินมันต่อไปถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาไง แม้เราดูง่ายจะตายจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพรกฉุกเฉินนั่นแหละ คุณออฟครับปกติโรงแรมจะไม่อนุญาตให้ซื้อสินค้าหรืออาหารจากภายนอกค่ะ จริงเหรอคือในคลิปนั้นมันมีตรงตารางไงที่เขาบอกว่าไอ้ตรงการผ่อนคลายอ่ะจะให้ซื้อสินค้าหรือ อาหารจากภายนอกได้ที่เขาบอกว่า ปกติเขาให้ซื้ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่างเงี้ยที่ คนนี้เขาบอกว่าปกติไม่ให้ซื้อ ก็เลยเลยเลยงงๆเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขามาแชร์ว่าแบบฝากซื้อของที่เซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นมันยิ่งกว่าคุกเลยนะคุกยังฝากซื้อของข้างนอกเข้าไปได้นะ เอ่อ ยิ่งกว่าคุกเลยนะแล้วก็ของในโรงแรมเนี่ยแพงนะ อาหารถ้าจะกินเพิ่มมากจากที่เขาให้เนี่ย เห็นเมนูบางที่เนี่ยร้อยกว่าเลยนะ ถ้าไม่ให้ซื้อนี่ใครไม่ได้พกตังมาหมายถึงว่าไม่ได้มีเงินสดมากนะทำไง เอ้นี่ให้ข้อมูลแล้วเมื่อกี้โทรถามโรงแรม เอ เอส คิว คือคือเป็นชื่อเรียกของโรงแรมจ่ายค่ากักตัวเองนะครับ เอ่อโรงแรมบอกว่ายังรอเอกสารจากรัฐบาลเรื่องลดวันกักตัวเลยยังไม่มีราคาสำหรับกักตัวสิบวัน ครับก็คือถ้ารีบถามไปตอนนี้เขาคงยังไม่รู้หรอกต้องรอสักหลายๆวันหน่อยค่อยถามนะ นี่ตรงอันนี้ก็ปัญหาคนที่กลับบ้านพร้อมกับสามีต่างชาติและลูกๆจะเป็นแบบไหนคะ แล้วลูกยังไม่ถึงสิบห้าปีไม่มีการฉีดวัคซีนอ่าใช่เด็กอ่ะ เขาไม่ฉีดให้หรอกมันไม่ได้เสี่ยงอะไรเลยอ่ะแล้วจะยังไงจะขอความกรุณาช่วยหาข้อชัดเจนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ ออฟตอบง่ายๆเลยครับ ไม่มีการแบ่งแยกใดๆทั้งสิ้น ก็คือโดนเหมือนกันหมดนะง่ายดี เข้าใจนะ ท่านเขาก็จะบอกอย่างนี้เข้าใจนะเราชอบความเท่าเทียมกันเข้าใจนะยกเว้นฉันน่ะไม่เคยโดนกักเลย จากเยอรมันสวัสดีค่ะคุ้มไหมกับงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ในการประชุมวันนี้ ส่วนตัวคิดว่าผลลัพธ์ไม่แตกต่างไม่ได้ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพิ่มครับเพิ่มจากเอ่อ หนึ่งพัน เป็น สองพัน <laughs> คงมีคนจ่ออยู่แหละคงเพิ่มขึ้นแน่แต่มันไม่คุ้มเลย อ่าแล้วอันนี้ก็ด้วยที่ระบุว่าต้องฉีดวัคซีนมาแล้วไม่เกินสามเดือน ถึงจะลดให้เหลือเจ็ดวันอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเอาหัวสมองที่ไหนมาคิดหมายถึงหมายถึงตามข่าวนะเอาหัวสมองที่ไหนมาคิดว่าต้องฉีดมาไม่น้อยกว่าสิบสี่วันก่อนมานะคือฉีดแล้วเว้นไปสิบสี่วันถึงจะเข้าประเทศไทยได้แต่ต้องไม่เกินสามเดือนเอาสมองส่วนไหนคิด นะเราต้องรอความชัดเจนเรื่องนี้แหละว่าอะไรจะต้องให้ฉีดซ้ำอีกถึงจะมาไทยเพื่อจะลดวันกักตัวอีกแค่สามวันเนี่ยนะ ไม่รู้จะบ้าหรือเปล่า คือจะเป็นปัญหาแน่เพราะคนต่างชาติจำนวนมากที่ฉีดตั้งแต่ต้นปี นะใครฉีดตั้งแต่ธันวามกราในกลุ่มแรกๆเนี่ยจะทำไงจะให้เขาฉีดซ้ำอีกหรือยังไงเขาคงไม่ได้รับการอนุญาตให้ฉีดใหม่ ถ้าอยากมาไทยช่วงกลางปีเป็นแน่ถ้าไม่ได้หาซื้อมาเองคือมันหาซื้อมาฉีดเองก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละที่จริงรัฐไม่ควรกำหนดตายตัวแบบนี้สำหรับรายละเอียดปลีกย่อยน่าจะบอกว่าจะทบทวนใหม่ทุกเดือนไฟเซอร์และโมเดอร์นาได้ระบุมาว่ามีโอกาสสูงมากที่วัคซีนของเขาจะอยู่ได้นาน สองถึงสาม ปี ดอกเตอร์ฟาวซี่คิดว่ากรณีที่แย่ที่สุดจะอยู่ได้ไม่ต่ำกว่าหกเดือน ต่อมาครับยังต้องขอ ซี โอ อี อยู่ใช่ไหมคะแน่นอนครับถ้าตราบใดยังกักอยู่แม้กระทั่งสามวันก็ตามก็ต้องขอเพราะว่าเรายังต้องมีการจองโรงแรมกักตัวไง อันนี้ทวนอีกทีหนึ่ง ถ้าเดินทางกับเด็กพ่อแม่ฉีดแล้วแต่เด็กไม่ได้ฉีดจะกักแบบไหนคะ ก็ พ่อแม่ต้องยอมกักเท่าเด็กนะครับกักเท่าคนไม่ได้ฉีดอ่ะนะเพราะว่าเขาไม่มีข้อยกเว้นนี่ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเอ่อคือพ่อแม่คงไม่อยากจะอยู่ห่างจากลูกอยู่แล้วใช่ไหมนั่นก็มีอยู่ทางเดียวยอมมากักเท่าจำนวนวันเท่าลูกคือเท่ากับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลย แต่แต่ตอนนี้เท่าเทียมกันอยู่นะ ต่างชาติยกเลิก Fit to Fly แต่คนไทยยังต้องมีใช่ไหมคะเฮ้ย ถ้าต่างชาติไม่ต้องมีแต่คนไทยต้องมี Fit to Fly นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องนะฉะนั้นออฟคิดว่าเขาลืมมาแหละคนไทยก็คงไม่ต้องทำ Fit to Fly เหมือนกัน ถ้าแฟนเรามาสามสิบเอ็ดมีนาคมถึงไทยหนึ่งเมษายนได้ไหมคะ ถ้าตามประกาศมันก็ควรจะได้นะต้องลองถามสถานทูตดูอีกรอบนึง สถานทูตไทยในประเทศที่เราที่แฟนเขาอยู่อะ ช่วงนี้คงจะวุ่นวายแน่นอนครับเพราะว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ต่างฝ่ายต่างอ่าอย่างสถานทูตไทยก็คงต้องรอเอกสารจากทางส่วนกลางส่วนโรงแรมก็ต้องรอแล้วส่วนกลางก็นะคงจะช้า คงจะเนิบคงจะไม่ชัดเจนอีกตามเคยตามสไตล์ของเจ้านี้ รวมถึงคนตรวจที่สนามบินด้วย เออมันคาบเกี่ยวมากอ่ะเราคงต้องแบบรอลุ้นกันมากเลยอ่ะ ก็ยกตัวอย่างตอนที่เขาประกาศฟรีวีซ่าสี่สิบห้าวันเนี่ยประกาศตั้งแต่ต้นเดือนนะข้าวผัดอ่ะ แต่ว่าพอถามสถานทูตไปปุ๊บสถานทูตบอกเดี๋ยวต้องรอส่วนกลางส่งเรื่องมา กว่าจะเจ้าแรกคือญี่ปุ่นประกาศเนี่ย ยี่สิบสองเมษาแต่เจ้าอื่นกว่าจะตามกันมาก็เกือบจะสิ้นปีแล้ว ก็ภาวนาอย่าให้มันช้าแบบที่ของตอนฟรีวีซ่าสี่สิบห้าวัน จะกลับสิบสี่เมษาจองโรงแรมแล้วและจ่ายไปแล้วถ้ากักสิบวัน สี่วันที่เกินเขาคืนเงินให้เราไหมคะ ก็น่าจะคืนนะครับ น่าจะคืนแต่ว่าถามเขาไปตอนนี้เขายังไม่รู้เรื่องหรอกต้องรออีกสักหลายๆวันให้เขา ได้รับรายละเอียดจากส่วนกลางก่อน ถึงเมืองไทยยี่สิบเก้ามีนาคมยังต้องใช้ Fit to Fly อยู่หรือเปล่าครับน่าจะใช้นะเพราะว่าประกาศมันหนึ่งเมษา สิ่งที่ทำได้คือไปเลื่อนโรงแรม รอสักพักสักหลายๆวันแล้วถามโรงแรมก่อนว่าเลื่อนได้ไหมเลื่อนแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปเลื่อนตั๋วเครื่องบิน เสร็จแล้วก็ส่งไปสถานทูตไปว่าขอเปลี่ยนวันในใบ ซี โอ อี คือถ้าเราได้ ซี โอ อี มาแล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนวันก็เปลี่ยนได้แต่ต้องให้สถานทูตเขาเปลี่ยน คือส่งให้เขาไปเปลี่ยนเอง กักตัวสิบวันก็จริงแต่ไม่รวมวันมาถึงและวันกลับใช่ไหมคะ น่าจะใช่ครับก็ ของจริงคงจะกลายเป็นสิบสองวันสิบเอ็ดคืนนะ เออทำไมต้องพูดเฉพาะวันกักอะเนาะเอาของจริงไปดิ อันนี้ก็คล้ายๆคนเมื่อกี้แฟนจองโรงแรมกักตัวไว้ยี่สิบแปดมีนาถึงสิบเอ็ดเมษาคาบเกี่ยวแบบนี้จะได้ลดวันกักตัวด้วยไหมคะเนี่ย ต้องลองถามทางโรงแรมนะครับ ถามตอนนี้ยังชุลมุนกันอยู่เพราะว่าต่างคนก็ต่างยังคือส่วนกลางเขาไม่ชัดเจนอ่ะเขาควรจะเตรียมการล่วงหน้าไงใช่ไหมอันนี้คืออีกแค่เท่าไหร่เองอ่ะสิบวันก็สิ้นเดือนแล้วอ่ะคือประกาศปุ๊บจะให้อีกอาทิตย์กว่าใช้เลยอย่างเงี้ยนะคงต้องวุ่นวายกันมากแน่ ใบ ซี โอ อี ต้องมีไหมคะเอาว่าต้องมีครับเหมือนเดิม สวัสดีค่ะคุณออฟไม่เข้าใจเลยถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วแล้วมันเกินสามเดือนแล้ว เราจะต้องกักตัวกี่วันคะไม่เข้าใจกฎหมายไทยเลยงงมากออฟว่านะ ความงี่เง่าแบบเนี้ยหมายถึงไอ้ที่กฎเนี่ยนะ นึกถึงตอนเพิ่งเปิดให้ขอวีซ่าใหม่ๆอ่ะแล้วเราเอาดันเอาเกณฑ์เงินห้าแสนติดกันหกเดือนมาทำไมไม่รู้อ่ะ อันนั้นอ่ะเราก็กระทุ้งถามไปเหมือนกันอ่ะว่ามีทำไมเหมือนทำเป็นให้ไปงั้นแหละแล้วเอาเกณฑ์เงินแบบนั้นมาเขาก็ขอไม่ได้อยู่ดีใครจะไปมีเงินสดห้าแสนหกเดือนต่อเนื่องด้วยนะ ที่ห้ามต่ำกว่าห้าแสนน่ะ เขาก็ให้คำตอบไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเอาออกไป แต่กว่าจะออกไปก็เป็นเดือนครับ ฉะนั้นไอ้นี่คือคนออกกฎอ่ะที่ไม่รู้เอาตรงไหนคิดนะนะเหมือนกับที่ต่อเครื่องสุวรรณภูมิอ่ะต้องมีประกันโควิดวงเงินหนึ่งแสนด้วยเนี่ย ไม่รู้เอาอะไรคิดคือเขามาต่อเครื่องแค่ไม่กี่ชั่วโมงต้องมีประกันแล้วใครจะมาใครน่าฉลาดที่ไหนจะมา คุณออฟคะตกลงกักสิบวันหรือสิบสี่วันคะ เพราะหนูจะกลับเมษาตอนนี้ทำ ซี โอ อี แล้วรอเขาอนุมัติสามวันตอนนี้เขาไม่ตอบค่ะ ก็ไอเรื่องไม่ตอบนี่ก็เป็นปกตินะครับ แล้วแต่ความใจดีของแต่ละประเทศ เอ่อกักสิบหรือสิบสี่ ก็ถ้าเมษามันก็ควรจะเหลือสิบนะตามตามที่เขาประกาศนะแต่ว่าต้องถามโรงแรมอีกทีนึง ที่ถามกันเยอะเลยคือจ่ายค่ากักตัวไปหมดแล้วนี้ทางโรงแรมจะคืนให้เราหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอ่ะอันนี้ออฟคิดว่าสุดท้ายเขาก็ต้องคืน สุดท้ายเขาก็ต้องคืนเพราะว่าถ้า ประกาศนั้นบังคับใช้เนี่ยเวลาเราไปอยู่จริงเนี่ยก็คือจะอยู่แค่ เอ่อต้องต้องบวกวันลงเครื่องด้วยนะจะอยู่จริงอาจจะเป็นสิบสองวันสิบเอ็ดคืนอะไรเงี้ย ยังไงมันก็อยู่ไม่ถึงยังไงเขาก็ต้องคืนแต่จะคืนยังไงจะให้คำตอบได้เมื่อไหร่ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยถามไป ถ้าลดวันกักตัวแล้วจะจะเช็คราคาโรงแรมจากสิบสี่เหลือสิบวัน จะเช็คราคาได้จากที่ไหนก็ศบคเนี่ยแหละครับแต่ไม่รู้จะอัปเดตเมื่อไหร่นะเว็บไซต์ของเขาอ่ะ อันนี้ขอสุดท้ายนะครับเรื่องกักตัวนี้ควรหาคนที่มีความรู้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวมาร่วมพิจารณาด้วย มีเต็มไปหมดเลยแต่ออสแต่คงไม่ได้ไปร่วมวงด้วยแน่ๆ คงมีแต่พวกนั่นแหละที่อยู่เนี่ยนะพวกเออไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าคนยุโรปส่วนใหญ่เขามีเวลาพักร้อนแค่ สามถึงสี่ อาทิตย์แค่นั้น ฉีดวัคซีนแล้วยังมากักตัวอีก เจ็ดถึงสิบ วัน และเงินที่เขาได้ ได้เงินพักร้อนมาก็แค่พอสำหรับท่องเที่ยวถ้าต้องมาจ่ายค่าโรงแรมเพื่อกักตัวอยู่แต่ในห้องผมว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครมา ใช่ครับ ใช่ไม่มีใครมาอยู่แล้ว อย่างที่คุณออฟพูดอยู่เรื่อยๆลดเหลือเจ็ดวันก็ยังมีคนมาน้อยอยู่ดี Fit to Fly ยกเลิกหรือไม่ก็บอกว่าจะยกเลิกนะแต่ว่าต้องดูว่าจะประกาศจริงเมื่อไหร่ แทบไม่มีประโยชน์เลยผมเคยทำให้เพื่อนร่วมงานมาแล้วแค่ตอบคำถามในออนไลน์ว่ามีไข้ไหมไอไหมแค่นี้เองก่อนออกเดินทางเขาก็ส่งใบมาให้เราปริ้นออกมาจากคอมแค่นี้เองทำให้วุ่นวายเสียเงินเปล่าๆครับก็ วันนี้ก็มาแสดงความรู้สึกนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงโดยรวมแล้วเราคงต้องยอมรับแหละว่าเราไม่ได้อยู่ในยุคที่มันปกตินะ เพราะว่าคนที่เขาออกนโยบายเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับว่าก้มหน้าก้มตาออกนโยบายของเขาไปวงเล็บเพราะว่ามีจุดประสงค์ด้านอื่นแล้วก็พวกที่เรียกร้องนั้นก็ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังก็คือถึงเวลาก็คือคือเหมือนเขาน่าจะวางสเต็ปเอาไว้ ในใจอยู่แล้วเพราะว่าดูจากพรกฉุกเฉินใช่ไหม แล้วถึงวันนี้ก็จะดีดให้นิดคือคือเขารู้อะว่าเขาทำไปตลอดไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาจะพยายามเตะถ่วงให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉะนั้นเขาจะเลยตั้งว่าจะค่อยๆผ่อนไปทีละนิดถามว่าประเทศเสียรายได้ไปเยอะแยะไม่กระเทือนเหรอประเทศกระเทือนดิแต่ว่าเขาไม่กระเทือนมั้งออฟเดาเอานะ เออถ้ายิ่งประเทศแบบว่ายิ่งไอ้นี่เอาว่ามันจะยิ่ง เป็นประโยชน์กับเขามากกว่านะ เออเอาไม่ได้บอกนะว่าเขาคือใครนะ <laughs> แค่แค่สังเกตว่าเออมีคนเรียกร้องตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจแสดงว่าตั้งเอาไว้แล้วว่าจะทำอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ฟังใครเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ